ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับ EP นี้ก็จะมา review เจ้าตัวเก้าอี้สำหรับทำงานหรือว่าเรียนออนไลน์ หรือว่านั่งหน้าคอมเป็นเวลานานๆนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าตัวเก้าอี้สุขภาพหรือว่า ergonomic office chair นะครับแล้วก็ตัวเก้าอี้โซฟานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เคย review ไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ตอนที่ พูดเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ review notebook ไปนะครับ ซึ่งแต่ละตัวและอีกตัวหนึ่งนะฮะก็มีตัวเก้าอี้เกมมิ่งนะครับที่เคย review ไปก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวเก่าแก่สุดของผมก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเก้าอี้โซฟานะครับ ใช้มา 20 ปีแล้วนะครับ ก็มีความสมบุกสมบันนิดนึงนะครับ รอยหนังทงหนังเทียมอะไรอย่างนี้ก็เริ่มไปแล้วนะครับ แต่ว่า มันก็ยังโอเคอยู่นะครับ ซึ่งแต่ละรูปแบบจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับในคลิปนี้ก็พูดถึงเก้าอี้โซฟาก่อนแล้วนะครับ ก็ขอเริ่ม review เจ้าตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งลักษณะเก้าอี้โซฟาตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับเขามีที่รองขามาด้วยนะครับ แล้วก็ การนั่งนะครับตัวนี้มันข้อเสียหลักๆเลย นั่นก็คือปรับระดับไม่ได้นะครับ แต่ว่าข้อดีนะครับหนึ่งเลยมีพื้นที่แล้วก็สองนุ่ม นะครับ มีความนุ่ม วางขาก็โอเคนะครับ เอามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ ก็จะวางได้เต็มขาทั้งเท้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมข้างนะครับ ข้อเสียอีกหนึ่งข้อของเก้าอี้แบบนี้นะครับ คือมันไม่มีล้อนะครับ แต่ว่าจะเป็นฐานไม้ก็จะดูดีไปอีกแบบ แล้วก็ เอนนะครับ วางขาเอน เอนได้ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้ ก็ผ่านไป 20 ปีทุกอย่างยัง ปกติดีนะครับ ฟองน้ำก็ยังนุ่มอยู่ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ทำให้สูงขึ้นมารองคอรองหัวนะครับ ตรงส่วนนี้แล้วก็ นั่งสบายๆนะครับ แต่ว่า ตรงที่พักแขนมันปรับระดับไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันนุ่มเป็น ฟองน้ำโซฟานะครับประมาณนี้ ก็ดูหนังเล่นเกม ดูทีวีเพลินๆนะครับ หรือว่าเรียนออนไลน์ก็ ระวังหลับนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างจะนั่งสบายนะครับ แต่ว่าถ้าให้ทำงานเนี่ย น่าจะลำบากหน่อย เพราะว่ามันปรับระดับไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ วางหัวไหล่วางพักแขนนะครับปรับระดับพักแขนหรือว่าจะเป็นการนั่งลักษณะนี้นะครับ ที่ มันอาจจะต้องมีการให้อยู่ในระดับเดียวกับ ตัวคอมพิวเตอร์นิดนึงนะครับ แล้วก็ บางทีเราต้องหลังตรงอย่างเงี้ย ตรงนี้มันไม่ได้ support นะครับ ตรงด้านหลัง ไม่ได้ support ขนาดนั้นนะครับ ซึ่งก็จะ ทำงานนานๆเนี่ยมันจะเมื่อยนะครับ แต่ว่าข้อดีคือเนี่ยครับมันจุดพักมันมีนะครับ และนี่ก็จะเป็นลักษณะคร่าวๆของเก้าอี้โซฟานะครับ ตรงนี้กว้างนะฮะเนี่ยกว้างนี่นะครับ สภาพใช้มา 20 ปี ด้านล่างเป็นไม้แบบนี้นะครับ ตอนซื้อมาเนี่ยเหมือนกับช่วงนั้นร้านเกมนะครับ ใช้เก้าอี้ลักษณะนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันมีตัวพักขาด้วยนะครับ ซื้อมาไว้บ้านเนี่ยสบายทั้งตอนดูหนังทั้งตอนเล่นเกมเลย แต่ก็อย่างว่าครับช่วงม.ปลายนานมากแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นด้านหลังเก้าอี้นะครับลักษณะก็จะประมาณนี้ก็มีโครงนะครับ มีโครงมีเจ้าตัวโครงพักแขนแข็งแรงนะครับ ในส่วนของเก้าอี้เกมมิ่งที่เคย review ไปนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกนะครับที่ผมเลือกเป็นแบบผ้า เพราะว่ามันระบายอากาศได้ดีกว่าแบบหนังนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยผมใส่พวกใยโพลีหรือว่าใยหมอนแทนแล้วนะครับ มันก็จะหนุนง่ายหนุนสบายกว่านี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่พักแขน ในส่วนนี้ถึงมันปรับขึ้นลงปรับอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าตามสรีระส่วนสูงของเรานะครับ มันก็พอดีเลยนี่นะครับ ไม่ได้แบบว่าต้องมาเอียงหรือว่ายังไงนะครับ ก็คือมันวางได้พอดีโดยที่เราไม่ต้องเอียงตัวนะครับ ส่วนตัวผมสูง 170 นะครับ มันก็จะพอดีพอดีแบบนี้ แล้วก็ตรงเบาะนะครับ อันนี้ก็ปรับเอนได้ นี่นะครับ ปรับเอนได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวความสูงของตัวเก้าอี้นะครับ ก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ อันนี้ลงสุดนะครับลงสุดก็จะลงไปเยอะหน่อย แต่ว่าผมปรับขึ้นเพราะว่าให้มันสรีระตรงกับตัวโต๊ะทำงานนะครับอันนี้เพราะว่าถ้าปรับขึ้นเนี่ยองศาที่เราจะงอมืออย่างนี้กับโต๊ะคอมมันก็จะน้อยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูองค์ประกอบอื่นๆนะครับ นี่นะครับก็อย่างที่เคย review นะครับเก้าอี้ตัวนี้ตัวเบาะปรับได้นะครับของ KUCA นะครับ ก็ตัวนี้มันมีให้เลือกนะครับว่าเป็นยางพาราหรือว่าจะเอาเป็นโฟมนะครับ ก็ถ้าเลือกยางพาราก็จะดีหน่อยนะครับ เพราะว่ามันคืนตัวยากนะครับ แล้วก็นุ่มนี่นะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ปรับได้นี่นะครับ ส่วนที่ผมบอกว่ายัด ใยโพลีหรือว่าใยหมอนเข้าไปนะครับ จะมี2ส่วนนี้ มันก็จะนุ่มๆด้านหลังนุ่มๆแล้วก็หนาๆหน่อย นะครับ แล้วก็ถอดทำความสะอาดได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างๆมันก็ เป็นฟองน้ำนะครับ นุ่มเหมือนกันตรงนี้ สำหรับความแตกต่างของเก้าอี้เกมมิ่งกับเก้าอี้ สุขภาพแล้วก็เก้าอี้โซฟานะครับ ก็คือตรงด้านข้างเนี่ยมันจะโอบกระชับนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ก็ทำให้เรา ไม่ได้แบบว่ารู้สึก เอนหลังโดยบังเอิญ หรือว่าเอียงเอี้ยวตัวโดยบังเอิญนะครับ มันก็จะมีแบบล็อกข้างซ้ายขวาทำให้เรารู้สึกว่านั่งตรงตลอดเวลานะครับ หรือว่าจะเอนก็เอนแบบตรงๆนะฮะประมาณนี้นี่นะครับทุกคนในมุมทำงานมุมเล่นเกมดูโซเชียลของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ตัว ที่พักแขนนะครับ มันก็จะไม่ต่างกับโต๊ะมาก เราก็จะไม่ต้องมางอข้อมือลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถวางข้อมือได้สบายๆแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็รองคอ ด้านหลังก็มีรองหลังนะครับ แล้วก็ ที่กันสะบัดซ้ายขวาก็มีนะครับ ซึ่งถ้าไม่เมื่อยเราก็เอนได้นะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่คอยาวนะครับ ส่วนตรงนี้มันยังเหลือขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มันก็สามารถหนุนหัวได้เช่นเดียวกัน ก็จะแตกต่างจากตัวเก้าอี้ทำงานหรือว่าเก้าอี้สุขภาพ แล้วก็เก้าอี้โซฟานะครับ คร่าวๆสำหรับตัวเก้าอี้เกมมิ่งก็จะประมาณนี้ ข้อเสียสำหรับคนตัวใหญ่นะครับ เก้าอี้เกมมิ่งเนี่ยไอตัว ล็อกขาสองข้างนะครับ มันก็จะชูขึ้นมานิดนึง ซึ่ง มันก็อาจจะทำให้คนตัวใหญ่อึดอัดนิดนึงนะครับ เก้าอี้เกมมิ่งเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเก้าอี้ที่ราคาไม่แพงแล้วก็เหมาะกับหลายๆคนนะครับ เวลาจะนั่งอะไรแบบนี้นานๆนะครับ แล้วก็ถ้าเมื่อย ปรับเอนได้ประมาณนี้นะครับ ก็ทำงานสบายๆแบบนี้เลย นี่นะครับก็เป็นส่วนของเก้าอี้เกมมิ่งทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว เก้าอี้ สุขภาพนะครับ หรือว่า ergonomic office chair นะครับ ซึ่ง เจ้าตัวนี้ก็เพิ่ง review ไปหมาดๆนะครับ ข้อดีของมันอย่างที่บอกนะครับว่า ตรงไหล่เนี่ยตรงที่พักแขนนะครับ ปรับระดับ หน้าหลังอย่างนี้ได้นะครับ หรือว่าขึ้นลงอย่างนี้ได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือที่รองคอนะครับ ก็ปรับได้ นี่นะครับ ปรับสูง ปรับต่ำอย่างนี้ได้นะครับ แต่ด้วยความที่ผมสูงแค่ 170 นะครับ มันก็จะไม่ได้แบบรองคอของผม 100% นะครับ ก็อาจจะต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของที่รองหลังนะครับ มันก็ปรับขึ้นลงได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็ปรับเอนอันนี้ก็หมุนได้ 360 องศาเหมือนกันนะครับ มีล้อเลื่อนอันนี้ก็จะเหมาะกับการทำงานหน่อย แล้วก็เวลานั่งหลังตรงทำงาน มันก็ยังมีที่รองหลังนะครับอันนี้คือลักษณะการนั่งหลังตรงทำงานนะครับ หรือว่าจดเลคเชอร์อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะไม่ค่อยเมื่อยนะฮะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือถ้าจดเลคเชอร์เนี่ยก็ปรับอันนี้มาข้างหน้าได้นะครับ ปรับที่พักแขนมาข้างหน้า แล้วก็จดเลคเชอร์มันก็จะไม่เมื่อยนะฮะ อาจจะแบบมีตั้งคอบ้างนะครับ เราคงไม่ <laughs> นอนพิงอย่างนี้นะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าทำงานเล่นคอม มันก็สามารถเอนมาหน่อยได้นะครับ อันนี้ก็ปรับมาข้างหลังได้นิดนึง แล้วก็ยังคงใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์ได้ปกตินะครับ ด้วยความที่มันปรับระดับตรงนี้ได้นะครับ ก็ทำให้ทำงานตัดต่อวิดีโอหรือว่าเล่นเกมได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เอนได้อย่างที่บอกนะครับถ้าอย่างนี้คือมันก็เป็นสปริงนะฮะ เอนได้ประมาณนี้นะครับ เอนสุด นี่นะครับ ข้อเสียคือผมเตี้ยไปนะฮะ อันนี้ปรับลงสุดแล้ว แต่ว่าตรงคอมันยังไอ้นี่อยู่นะครับ ก็คือส่วนนี้ถ้าไม่ล็อกก็มันก็เด้งตามนี่นะครับ ตามเราเอน แต่ว่าถ้าล็อกปุ๊บมันก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับ มันเป็นเบาะฟองน้ำเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้จะไม่มีพวกออปชั่นเบาะยางพารานะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้นานอยู่ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ด้านหลังตรงนี้ มันเป็นแบบระบายอากาศไม่มีฟองน้ำหนุนเลยนะครับ ซึ่งถ้าลมพัดหรือว่าแอร์เป่าหลังก็จะอันเนี้ยระบายอากาศได้ดีที่สุดละ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเก้าอี้โซฟาที่เป็นหนังเทียมมันก็จะไม่ได้ระบายอากาศเลย แต่ว่าถ้าเป็นเก้าอี้เกมมิ่งที่เป็นเบาะผ้านะครับ ที่ผม review ไป มันก็จะระบายอากาศได้บ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือระบายอากาศได้ดีที่สุดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้หมอนรองคอมาช่วยนะครับ คิดว่าถ้าเอนแล้วเนี่ย น่าจะโอเคขึ้นนะครับ เพราะว่ามีส่วนของการรองคอแล้วก็รองหัวด้วย ก็สบายขึ้นจริงๆนะครับ ลักษณะคร่าวๆจะประมาณนี้ นี่นะฮะ อันนี้ปรับมาด้านหลังหน่อย จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็คือจริงๆ ถ้าใครสูงเกิน 170 เนี่ยไอตัวหมอนรองคอนี้ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าถ้าใครสูง 170 ลงมานะครับ คิดว่าน่าจะยังได้ใช้เจ้าตัวหมอนรองคอนี้อยู่บ้างนะครับ และนี่ก็เป็นการ review เก้าอี้ทั้ง 3 รูปแบบนะครับสำหรับนั่งทำงานเล่นเกม หรือว่าเรียนออนไลน์ต่างๆนะครับ นั่งหน้าจอคอมนานๆเนี่ยผมว่าเก้าอี้พวกนี้เนี่ยช่วยได้แน่นอนนะครับ ซึ่งก็มีทั้งเก้าอี้สุขภาพนะครับ หรือว่า ergonomic chair นะครับ แล้วก็เก้าอี้โซฟา แล้วก็ gaming chair นะครับ หรือว่าเก้าอี้เกมมิ่งซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ลักษณะของแต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะมีอะไรดีๆมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Let's go.